สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sone อ้อม โลก channel นะคะ แล้วก็ตามสัญญากันไว้ แล้วก็เป็นแม่สุดท้ายนะของกาพย์พระไชยสุริยายาวนานมากนะคะ กาพย์พระไชยสุริยาเป็นผู้แต่งก็คือสุนทรภู่นะคะ แต่งเป็นหนังสือแบบเรียนในมาตราตัวสะกดแม่ต่างๆ เพื่อให้เด็กๆได้ร่ำได้เรียน แล้วก็ผูกเรื่องเป็นนิทานเรื่องกาพย์เพื่องพระไชยสุริยานี่แหละ เพื่อให้เด็กๆในสมัยก่อนอ่านแล้วมีอรรถรสในการอ่านแล้วรู้สึกสนุกไม่น่าเบื่อเหมือนหนังสือเรียนทั่วๆไปนะคะ หลังจากครูอ้อมเล่ามาตั้งแต่ต้นคลิปไล่มาทุกแม่แล้วนะคะ พระไชยสุริยาตก ข้าราชบริพารประพฤติตัวไม่ดีบ้านเมืองล่มจม น้ำท่วมลงเรือสำเภาเรือแตกเข้าป่าพรรณนาธรรมชาติในป่าขึ้นกกทุกยากขึ้นกฎบทอัศจรรย์ต่างๆ จนมาเจอ พระดาบทบูชากูลพระดาบทพระฤาษีจนถึงแม่กรมพระฤาษีก็เทศนาสั่งสอนต่างๆ ว่าทำดีเถิดนะจะได้ไปสวรรค์เรื่องจริงนะ จบสรุปสุดท้ายว่าพระชัยสุริยาและพระนางสุมาลีเมื่อฟังเทศจบแล้วจะเป็นยังไงมาฟังกันต่อได้ในคลิปนี้เลยค่ะ ขึ้นเกยนะคะ แต่งด้วยกาพย์ฉบัง 16 ขึ้นเกยเลยกล่าวเท้าไทยฟังธรรมน้ำใจเลื่อมใสศรัทธากล้าหาญเห็นภัยในขันธสันดานตัดห่วงบ่วงมารสำราญสำเร็จเมตตาในบทนี้หมายถึงขึ้นเกยเห็นไหมคะขึ้นมาตราแม่ใดสุนทรภู่ก็บอกทุกแม่เลย ขึ้นแม่เกยกล่าวถึงพระราชาเมื่อได้ฟังธรรมคำสั่งสอนแล้วเกิดความเลื่อมใสศรัทธาเกิดเห็นนิสัยของมนุษย์ก็เลยตัดขาดจากบ่วงนะคะตัดห่วงบ่วงมารสำราญสำเร็จเมตตาก็เลยตัดบ่วงจากความทุกข์แล้วก็เหมือนได้พบกับความสำเร็จเหมือนเขาคล้ายๆกับดวงตาเห็นธรรมแล้วได้ฟังธรรมแล้วก็เข้าใจในรสลึกซึ้งในรสพระธรรมอะไรประมาณนี้ทั้งพระชัยสุริยาและนางสุมาลีก็เลยออกบวชนะคะสององค์ทรงหนังพยัคฆาจับจีบกีบชฎารักษาศีลถือฤาษีเช้าค่ำทำกิจพิธีกองกูลอัคคีเป็นที่บูชาถาวรทั้งสององค์ก็เลยสวมใส่หนังพยัคฆาพยัคฆาแปลว่าอะไรแปลว่าเสือนั่นเองนะคะก็เลยสวมใส่หนังเสือนุ่งห่มออกบวชทั้งพระชัยสุริยาและนางสุมาลีนั่นเองนะคะรักษาศีลเป็นฤาษีนะคะทุกค่ำเช้าทำพิธีบูชาไฟเป็นประจำกูลในที่นี้หมายถึงไฟกูลอัคคีก็แปลว่าไฟทำไมต้องบูชาไฟนี่ครูอ้อมคิดว่าน่าจะเป็นอิทธิพลความเชื่อมาจากพราหมณ์อินดูนะใครเคยอ่านพวก
Okay. Okay.
หนังสือเมื่อก่อนรามายณะอะไรต่างๆพวกฤาษีการทำพิธีขอบังเกิดลูกอย่างเงี้ยเด็กๆรามเกียรติ์ก็มีนะฤาษีจะบำเพ็ญศีลภาวนาใครอยากมีลูกก็นั่งบำเพ็ญเพียรในกองไฟบางทีก็ผุดผู้หญิงมั่งผุดน้ำอมตะบ้างอย่างเงี้ย ในอินเดียบางทีก็ยังเห็นลองไป search หาข้อมูลเพิ่มเติมในเกี่ยวกับการที่เขาถือศีลเป็นพระฤาษีนะคะเขาจะมีความเชื่อเรื่องการนั่งถือศีลกินลมไม่ทานอาหารแล้วก็บำเพ็ญแบบภาวนาแบบกองไฟอะไรอย่างเงี้ยจะมีสิ่งของวิเศษผุดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเป็นความเชื่อด้วยก็หมายถึงว่าอาจจะเป็น ความเชื่อมาจากทางพราหมณ์ฮินดู
Okay.
อินเดียอะไรประมาณนี้นะคะแต่บทนี้ครูอ้อมแปลใหม่นะหลุดนอกเรื่องไปไกลทั้งสองพระองค์ก็เลยสวมใส่ ชุดแล้วก็จากหนังที่ทำมาจากเสือรักษาศีลเป็นฤาษีนะคะค่ำเช้าก็ทำการรักษาศีลบูชาไฟอยู่เป็นประจำนอนยังไงคะปัตตภีเป็นที่บรรจถรปัตตภีแปลว่าพื้นดินบรรจถรแปลว่าที่นอนนะคะใช้ที่นอนก็ดินนอนกับดินเลยนะคะปัตตภีเป็นที่บรรจถรเอนองค์ลงนอนเหนือขอนเขนยเกยเสียนใช้ขอนไม้เกยเสียนเสียนแปลว่าหัวก็คือใช้หมอนใช้ขอนไม้เป็นหมอนนั่นเองค่ำเช้าเอากาดกวาดเตียนเหนื่อยยากภาคเพียรเรียนทำบำเพ็ญเคร่งครันก็มีพื้นดินนั่นแหละเป็นที่นอนมีไม้ขอนเป็นหมอนหนุนหัวทุกค่ำเช้าเอาไม้กวาดกวาดพื้นจนสะอาดถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยกับการบำเพ็ญเพียรแต่ก็ยังปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนั่นเอง
Wow.
กล่าวถึงพระชัยสุริยาต่อนะคะในบทนี้สำเร็จเสร็จได้ไปสวรรค์เสวยสุขทุกวันนานนับกับกันพุทธันดรในที่นี้ก็จนสำเร็จเสร็จสิ้นทั้งคู่ก็ได้ไปอยู่บนสวรรค์เสวยความสุขกันทุกวันเวลาเป็นชั่วนานแบบกลับกันเลยนานตลอดไปกลับกันนะคะ วรรคต่อไปอันนี้จบแล้วอันนี้จบแล้วสำหรับกาพย์พระไชยสุริยาสุนทรภู่ฝากอะไรไว้ให้เด็กๆบ้างนะคะภุมราการุณสุนทรภุมราในที่นี้ก็แปลว่าแมลงผู้ผึ้งก็หมายถึงตัวสุนทรภู่นั่นเองนะคะภุมราการุณสุนทรไว้หวังสั่งสอนเด็กอ่อนวัยเยาว์เล่าเรียนอันนี้เป็นจุดประสงค์ในการแต่งนะคะสุนทรภู่บอกว่าให้ที่ได้แต่งบทกลอนเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อสั่งสอนให้เด็กๆได้ร่ำได้เรียนได้เขียนได้อ่านกันนั่นเองสุนทรภู่บอกอะไรอีกคะกขอกกาว่าเวียนเด็กน้อยค่อยเพียรอ่านเขียนผสมกลมเกยระวังตัวกลัวครูหนูเอ๋ยไม้เรียวเจียวเหวยกูเคยเข็ดหลาบกวาบเกวียว
Okay. Okay.
<laughs> ก็คือบทนี้ก็บอกว่าเด็กๆค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆอ่านค่อยๆเขียนผสมกลมเกยผสมกันไปนะใจเย็นๆค่อยๆเรียนรู้ประมาณนี้ขอให้ระวังครูแล้วกันอย่าไปเล่นโซนอันนี้ก็เตือนเด็กๆว่าสมัยก่อนอาจจะเล่นโซนสุนทรภู่เคยโดนมาแล้วไม้เรียวเลยนะฉันเนี่ยเข็ดหลาบมาแล้วไม้เรียวเจ็บแสบมากอย่าไปเล่นโซนพยายามค่อยๆอ่านค่อยๆเพียรค่อยๆเขียนนะคะประมาณนี้ก็ยังห่วงอยู่นะห่วงคนร่ำคนเรียนอยู่ว่าค่อยๆอ่านค่อยๆเขียนไม่ต้องรีบนะลูก ยังไม่จบกันในเรื่องของไม้เรียวที่สุนทรภู่ได้รับไว้นะสุนทรภู่ยังบรรยายต่อไปอีกว่าหันหวดปวดแสบแปรบเสียวหยิกซ้ำช้ำเขียวอย่าเที่ยวเล่นหลงจงจำก็ยังเป็นห่วงเด็กๆหนูอย่าไปเล่นลูกค่อยๆอ่านค่อยๆเขียนนะระวังครูระวังโดนไม้เรียวเนี่ยเจ็บมากถูกขวดจนเจ็บแสบมีซ้ำยังถูกหยิกจนเขียวไปอีกอย่าเที่ยวเล่นก็คือด้วยความเป็นห่วงเด็กๆนั่นเองอย่าไปเล่นนะจำไว้ด้วยอย่าเล่นเยอะเรียนก่อนประมาณนี้ตอนนี้ก็บอกพวกเราด้วยนะเด็กๆลูกได้ร่ำได้เรียนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีก็พยายามอ่านเขียนผสมกลมเกยอ่านแล้วก็ให้รู้ความนะคะพยายามยิ่งภาษาไทยต้องอ่านออกเขียนได้ให้ถูกต้องด้วยจะได้ นำไปใช้ได้ในอนาคตนะคะวรรคต่อไปบอกไว้ให้ทราบบาปกรรมเรียงเรียบเทียบธรรมแนะนำให้เจ้าเอาบุญก็คือขอบอกพวกเธอทราบถึงบาปถึงกรรมอย่าพยายามทำตัวไม่ดีประมาณนี้ให้เรียบเรียงคำให้ดีฉันขอแนะนำให้เอาบุญประมาณนี้นะคะก็คือยังเป็นห่วงอยู่
Okay.
บทสุดท้ายแล้วนะคะที่สุนทรภู่ฝากไว้เดชะพระมหาการุณใครเห็นเป็นคุณแบ่งบุญให้เราเจ้าเอ๋ยก็คือด้วยความที่เราได้เขียนเรียบเรียงหนังสือเล่มนี้ถ้าเป็นประโยชน์ต่อใครแล้วมันได้บุญบ้างก็แบ่งบุญให้สุนทรภู่ด้วยประมาณนี้เหมือนเราเขียนหนังสือให้ถ้ามันเป็นให้ผลดีให้เป็นบุญกุศลแบ่งบุญให้สุนทรภู่ด้วยประมาณนี้นะคะสุนทรภู่ท่านก็รับไปเต็มๆนะเด็กยังได้เรียนอยู่ในถึงสมัยปัจจุบันนะคะจบไปแล้วนะคะสำหรับกาพย์พระไชยสุริยาผู้แต่งก็คือสุนทรภู่ซึ่งได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกนะคะให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกทางด้านวรรณกรรมนั่นเองนะคะผู้เป็นมหากวีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ผลงานท่านก็เห็นอยู่แล้วว่ายิ่งใหญ่เขียนเก่งนะคะแล้วก็พยายามกอกาก็หากอกามาเรียงติดกันแม่กลมแม่เกยแม่สอนได้ทุกแม่เลยแล้วก็พยายามมีกุศโลบายให้เด็กๆตั้งใจเรียนมี
Okay.
นิทานมาสอดแทรกนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะสำหรับกาพย์พระไชยสุริยาประพันธ์ด้วยลักษณะคำประพันธ์กี่ชนิดคะ3ชนิดนะคะกาพย์ยานี11กาพย์ฉบัง16และกาพย์สุรางคนาง28นะคะจุดประสงค์อย่างที่ครูอ้อมบอกไปเพื่อให้เด็กๆได้ร่ำเรียนผสมกลมเกยเขียนอ่านนั่นเองจนในสมัยรัชกาลที่5นะคะน้อยอาจารยางกูลได้บรรจุกาพย์พระไชยสุริยาลงไปในหนังสือมูลบทบรรพกิจนะคะซึ่งเป็นแบบเรียนภาษาไทยที่ท่านได้เขียนเหมือนกันแต่เป็นส่วนหนึ่งนะสอดแทรกลงไปอย่างหนังสือที่เคยท่องให้ฟังแบบเรียนนอกจากจินดามณีแล้วเด็กๆไปอ่านไปท่องได้นะยังมีอะไรอีกคะมูลบทบรรพกิจวาหนินิกรอักษรประโยคสังโยคพิธานไวยพจน์พิจารแล้วก็พิสารกลันนะคะยังมีอีกหลายเล่มหลายเรื่องเลยนั่นเองแต่เป็นแบบเรียนนะคะสุนทรภู่ก็ตักเตือนไว้ว่าอย่าไปเล่นหลงลืมนะคะพยายามเรียนแล้วก็ภาคเพียรไว้ถ้ามีบุญมีกุศลก็แบ่งไปให้กันนะคะจบไปแล้วสำหรับกาพย์พระไชยสุริยานะคะเป็นยังไงบ้างฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
Subscribe ให้กับ Soneอ้อมโลก channel ด้วยนะคะครูอ้อมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปวันนี้อาจจะรัวนิดนึงเพราะว่าถ่ายตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะเนื้อหาค่อนข้างเยอะผิดพลาดประการใดครูอ้อมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับเด็กๆแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะคะขอให้มาทิ้งคอมเมนต์ไว้บอกเล่าอาจจะอะไรผิดพลาดเดี๋ยวครูอ้อมก็จะแก้ไขนะคะขอบคุณมากเลยค่ะลาไปก่อนค่ะบาย
Wow.